การให้ และก็ที่สำคัญคุณแม่จะยึดเรื่องของความจงรักภักดี เป็นที่ตั้งหลักของชีวิตนะครับ แล้วแม่ก็เคยบอกผมมาตั้งแต่ผมเป็นนายอำเภอครั้งแรกเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว สมัยเป็นนายอำเภอทุ่งหว้า แม่ก็บอกว่าให้ลูกจำว่าไม่ว่าลูกจะย้ายไปอยู่อำเภอใด ให้ลูกคิดว่าอำเภอนั้นเป็นบ้านของลูก ลูกอยากให้บ้านของลูกเป็นอย่างไร ลูกต้องทำกับที่นั่นให้เป็นอย่างนั้น แล้วก็ผมก็ถือปฏิบัติมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นอำเภอทุ่งหว้า อำเภอพรหมคีรี อำเภอท่าแพ อำเภอสิงหนคร อำเภอสทิงพระ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ที่ผมกำลังจะทำต่อไปก็คือครอบครัวนาทวี อำเภอนาทวีแห่งนี้ครับ แล้วก็บุคคลต่อไปก็คือ คนที่อยู่ข้างๆผมครับ คนนี้คือเภสัชกรหญิงชินามาศจำเนินนุสิทธิ์นะครับ เป็นเภสัชกรที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ เอ่อเป็นคู่ชีวิต เป็นผู้ที่ยืนเคียงข้างตลอด ไม่ว่าจะมีความทุกข์หรือความสุข และก็ เป็นภรรยาที่ดี เป็นแม่ที่ดีที่สุดของลูกนะครับ และที่สำคัญก็บางครั้งก็เป็นผู้บังคับบัญชาโดยทางอ้อม ไม่เคยชนะ ไม่เคยชนะ เขามีหลักก็คือเขาจะมี เอ่อ เขาจะมีตัวช่วย ซึ่งสองคนไม่ได้มาคือตัวช่วย เนื่องจากว่ามันอยู่ในห่วงของการตระเวนสอบ ก็กลัวว่า เอ่อ ถ้าเกิดผิดพลาดเขาจะไม่มีโอกาสได้สอบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะมีการสอบ ซึ่งจะมีการเดินทางไปสอบที่โน่นที่นี่ ก็จะมีการตรวจร่างกายก็ต้องกราบขออภัย แต่ในวันข้างหน้าก็คงได้มีโอกาสได้ ได้มารู้จักกับสมาชิกในครอบครัวนาทวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ่อ คงเป็นความประทับใจที่เป็นการเดินทาง ท่ามกลาง วาเลนไทน์ จริงๆคำสั่งผมนี่คือวันที่ สิบสี่ นะฮะ แต่เมื่อวานเนี่ยผมไปรายงานตัวที่จังหวัดคือรายงานตัวกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่า เพราะฉะนั้น มาในวาระของวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ผมก็จะ เรียนกับสมาชิกครอบครัว นาทวี และรวมไปถึงครอบครัวต่างๆที่มาส่งวันนี้นะครับว่าผมก็จะใช้ความรัก ในการทำงาน เช่นเดิมนะครับ รักที่หนึ่งผมจะทำงานโดยความรักที่ผมมีต่อ สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผม ยึดมั่นเป็นหลักชัยในชีวิตราชการก็คือการทำความดีเดินตามรอยพระยุคลบาท สืบสานพระราชปณิธาน ไม่วอกแวกแกว่งไปใดที่ใดทั้งสิ้น ยึดพ่อหลวงเป็นที่ตั้ง ทำงานเพื่อพ่อ ทำงานเพื่อประชาชนของพ่อ หลักนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำด้วยความรักที่ พ่อ พ่อหลวงมีต่อลูก ผมก็จะทำอย่างนั้นต่อนะครับ ผมก็จะดูแลลูกของพ่อหลวง เช่นที่พ่ออยากให้ทำ สิ่งที่สองนะครับ ผมก็จะ รัก รักต่อสงขลา รักต่อแผ่นดินเกิดเหมือนที่พระท่านพลเอกเปรมท่านได้ได้พูดไว้ว่าเกิดมาต้องตอบแทนพระคุณแผ่นดิน ถ้าถ้ามีใครคนหนึ่งได้ ได้ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นนอกจังหวัด แล้วเราไปทำอะไรก็ตามแต่ที่เกิดประโยชน์เราจะมีความคิดเหมือนกันก็คือว่า เมื่อไหร่หนอเราจะมีโอกาสทำอย่างนี้ให้บ้านเราบ้าง และผมก็ได้รับโอกาสเมื่อสัก สามปีที่แล้วได้มีโอกาสย้ายจากอำเภอท่าแพมาเป็นนายอำเภอสิงหนคร ผมมีความสุขมากครับเพราะว่า ผมรักสงขลา พ่อแม่ผมเป็นคนสงขลา ปู่ย่าตายายเป็นคนสงขลาของภรรยาก็เป็นคนสงขลาเลือดเป็นสงขลาเต็มๆเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำอะไรเพื่อสงขลามันคือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับการเกิดเป็นคนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ลังเลสิ่งใดผมจะทำเต็มที่นะครับจะทำให้ให้ดีที่สุด เท่าที่ความรู้ความสามารถ ที่จะมีและประการสุดท้ายผมก็จะรักครอบครัว เหมือนที่ผมเคยทำก็คือครอบครัวจะเป็นตัวตั้งในการดูแลครอบครัวผมเลยใช้คำว่าครอบครัวเสมอมาในการทำงานไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพรหมคีรีครอบครัวท่าแพวิถีบาลเกตครอบครัวสิงหนครครอบครัวสถิงพระและวันนี้ก็จะเป็นครอบครัวนาทวี ผมก็จะทำ อย่างนั้น ผมก็มีความคิดว่าทุกคนคือสมาชิกในครอบครัวเป็นญาติผมเป็นพี่น้องผม แล้วก็ฝากว่าผมผมเดินไม่ได้ผมเดินคนเดียวเพื่อทำสิ่งดีๆให้กับครอบครัวนี้ไม่ได้ถ้าพี่น้องทุกคนในครอบครัวไม่ช่วยไม่ช่วยผมนะครับก็คงต้องขอขอฝากว่าได้โปรด ให้คำแนะนำ ได้โปรดชี้แนะ ได้โปรดร่วมแรงร่วมใจทำและก็รับรองว่าผมไม่ไม่มีอย่างอื่น ไม่มีความสับสนอย่างอื่นมีอย่างเดียวคือทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นเพียงเท่านั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่อยากจะนำเรียนว่าวันนี้เดินทางมาได้รับความรักและก็จะนำความรักนี้มาทำให้บ้านหลังนี้น่าอยู่นะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอบพระคุณจากใจจริงๆทั้งทุกๆท่านทั้งทั้งท่านที่มาส่ง และก็ท่านที่มารับขอบคุณท่านปลัดอาวุโสนะครับที่เป็นแม่งานท่านปลัดอาวุโส นาทวีเนี่ย ท่านเป็นว่าที่นายอำเภอน่าจะสักเดือนเดือนเนี่ยก็จะได้เป็นนายอำเภอแล้วนะครับเป็นเพื่อนปลัดอำเภอรุ่นเดียวกัน ก็มีความรักใคร่ผูกพันกันมานะครับก็ดีใจได้มาอยู่กับเพื่อนก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็ วันนี้ ด้วยด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับผมต้องกราบขออภัยที่ที่ไม่ได้ ไม่สามารถทำให้พวกเราได้ได้รับประทานอาหารร่วมกันได้ตามปกติที่เราเราเคยทำมาโดยธรรมเนียมปฏิบัตินะครับเพราะว่า คงไม่สบายใจเลยถ้าหากว่ามีท่านหนึ่งท่านใดต้องเจ็บป่วยเพราะการที่มารับหรือมาส่งผมนะครับก็เลยขออนุญาตว่าวันนี้ ทาง ทางอำเภอได้ได้เตรียมข้าวกล่องนะครับท่านอาวุโสว่ามีห้าอย่าง ก็ก็คงเป็นของฝาก ทั้งขอบคุณและก็แสดงน้ำใจกับทุกๆท่านนะครับที่ได้ได้เมตตามามาร่วมต้อนรับร่วมส่งนะครับ แล้วก็หากถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มัน มันอาจจะไม่ ไม่ได้ทักทายทุกคน อาจจะไม่ได้พูดคุยกันทุกคนหรือมีสิ่งหนึ่งใดที่อาจจะไม่ไม่ถูกต้องบ้างผมขอกราบขออภัยนะครับแล้วก็ยืนยันครับจะช่วยจะทำ จะทุ่มเท สร้างสิ่งดีๆให้กับครอบครัวนาทวีเหมือนกับที่ผมเคยเคยทำมาตลอดขอบคุณครับ